กลับมาอยู่กันต่อนะฮะสำหรับสี่สาว aespa นะฮะได้มีการ remaster นะกับเพลงดังชื่อเพลงว่า Dreams Come True แล้วก็มี BoA เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเลยครับ เรียกเสียงฮือฮาและทำเอา แฮชแท็กชื่อวง aespa ครับ และก็ แฮชแท็ก BoA ฮอตครองเทรนด์ Twitter ทั้งไทยและต่างแดนอย่างร้อนแรงสำหรับ Remastering Project ที่ครั้งนี้ครับสี่สาว aespa นำเสนอเพลง Hit Dreams Come True ของเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นพี่ยุคบุกเบิกของค่าย เอส เอ็ม Entertainment ต้นสังกัดของพวกเธอนั่นเอง ออกมาในเวอร์ชั่นที่ aespa เองเนี่ยแถมงานนี้ครับยังมี BoA หรือว่าควอน BoA ศิลปินเดี่ยวระดับตัวแม่ของค่าย เอส เอ็ม รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยครับ สำหรับ Remastering Project ครับ เป็นการ Remaster ผลงานเพลงและมิวสิกวิดีโอที่ทางค่าย เอส เอ็ม ดำเนินการร่วมกับทาง YouTube ครับ มาต่อเนื่องร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว เพื่อเป็นการยกระดับและก็ Remaster ผลงานให้เหมาะสมกับแพลตฟอร์มดิจิทัล โดยเพลงจากโปรเจกต์นี้ครับจะถูกปล่อยออกมาทาง เอส เอ็ม Station และแน่นอนครับว่า Dreams Come True เวอร์ชันล่าสุดนี้ เหมือนเป็นการรวมศิลปินหญิงตัวแม่ต่างเจเนอเรชันของค่าย เอส เอ็ม มารวมกันนะฮะ ยกระดับผลงานที่ปล่อยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทำให้แฟนๆเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยครับ อืมเชื่อเลยแฟนๆ ต้องมีการแกะท่าเต้นแน่นอนว่าท่านี่สวยและก็เต้นไม่ยากมากเกินไปนะครับ